ดีเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube นะครับ วันนี้จะพามาฟังเสียง ดอกลำโพงนะครับ เสียงกลางว่ามันชัดไหมครับ ดูนะครับ อันนี้ดอกตัวนี้ผมซื้อมานะครับ ดอกซื้อมา อันนี้ก็ซื้อมานะครับ แต่ตัวนี้ดอกตัวนี้เป็นดอกติดกับลำโพงของพ่อครับ ลำโพง Panasonic นะครับ ตัวนี้ฟังเสียงนะครับ แต่ว่ามันเป็นเสียงกลางนะครับ ไว้มันก็เท่ากันนะครับ ดูดูนี่กับตัวนี้กับตัวที่ซื้อมานะครับ แต่ว่าเสียงมันไม่เหมือนกันครับ เสียงนะครับ เท่ากัน อันนี้ก็จะเป็นดอกลำโพงสองนิ้วนะครับ อันนี้ก็จะมากับลำโพงบลูทูธนะครับ ดอกลำโพงบลูทูธ จะพามาฟังเสียงกันว่า เสียงมันเพราะไหมแต่ละดอก อันนี้ครับผมจะเปิดสายสั้นนิดนึงนะครับ จะทดลองให้ดู เอาดอกนี้ก่อน เสียบ ให้ฟังเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ เสียงมันเปรียบเทียบดูเอาอันนี้ครับของซื้อมา อันนี้ก็ของซื้อมานะครับ ฟังดูเสียงมัน ความใสของเสียงลำโพงมันจะไม่เหมือนกันนะครับ อยู่กับลวดที่เขาพันหรือเปล่าครับ ผมก็ไม่แน่ใจเสียงมันไม่ เสียงมันจะไม่ค่อยใสนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงดอก อันนี้ครับ ดอก Panasonic นะครับตัวนี้ มากับตู้ Panasonic ดูครับเสียงมันจะเป็นยังไง เสียงมันจะใสชัดแจ๋วเลย เห็นไหมครับเสียงมันจะดังเลยนะครับ เร่งเท่ากันนะครับ นะครับ เสียงคนละอย่างเลย ใสปิ้งมันไม่เหมือนพวกตัวนี้ พวกตัวนี้ลำโพงตลาดทั่วไปครับ นะครับ มันอาจจะเป็นลำโพงซับหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ซับก็ ลวดเลือดมันก็จะเหมือนเท่าๆกันนะครับ แต่ตัวนี้เสียงมันชัดแจ๋วมากเลย เสียงมันพุ่งครับตัวนี้ดอกตัวนี้ ก็เลยจะทำเสียงกลางครับ เป็นแม่เหล็กสองชั้นนะครับ นี่ ลำโพง ยี่สิบกว่าปีได้แล้วครับดอกตัวนี้ อันนี้จะเป็นดอกลำโพงบลูทูธนะครับ สองนิ้ว ของบอสนะครับ อันเป็นกล่องสีแดงๆ เสียงมันก็ ชัดดีครับดอกน้อย ก็จะประมาณนี้ครับเขาดาแล้ว มาให้ดู ลองเสียงให้ดูนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับเสียงดอกตู้ลำโพง ชอบตัวไหนก็ เอาตัวนั้นครับซื้อตัวนั้นครับ สวัสดีครับฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ